ชรสศรีดิเรกเสด็จมาแล้วพระเจ้าค่ะ
มาแล้วไงว่าแล้ว
ลงมาแล้ว
ไหนไหน ไอ้ลูก
ลงเลย
ผมมึงนี่นะ
มาแล้วมาแล้ว
เอาพระองค์ท่านผมคิดว่าเออจะเป็นคงเป็นการแต่งเลยดีกว่าพี่เจ้าค่ะ
ไม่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 สีที่เหล็กมาแล้วตามสัญญา
อะไร
ไอ้แม่งกลับกับคนโชคเลยว่ะกูกลัวซะแล้ว
อ๋อ มึงกลัวคนมึงจะไปอยู่ที่ไหนไปเล่นเมนกันมั้ง พระโธ
ใจไม่ดีเลยจริง
ในเมืองคนมันต้องเยอะเข้าใจไหม เอาดูเฉยเดี๋ยวจากการเนี่ย
เดี๋ยวพี่ดับ
พระเจ้าค่ะ
ถ้าได้ยินแล้วใช่ไหม
แต่
ว่าราชบุตรเขยศรีดิเรกเสด็จมา
ว่าไงกันจ๊ะ
ออกไปรับสิ
แล้วหลานบางท่าน
มีทหารมาต้อนรับไหมจ๊ะ
ถ้าได้ยินแล้วว่า
ไงแต่มึงก็มาเลยสองตัวอย่างนั้น
เดี๋ยวเผาเดี๋ยวเผาเมืองแม่ง
มึงคนเดียวเนี่ย เสียงานเสียการหมด แผนการวางไว้ มันก็ไม่ได้เรื่องเลยละครับ
ทำไมทำไม
แต่การหรอกแล้วแต่ที่สุดเลย
มีสติซะด้วยนี่
เออ โอ้ ไปยึดหายไปเถอะว่าเมืองนี้เป็นสันนิบาต
ใครที่นี่
เนี่ย
ข้าว
เดี๋ยวก็ตกฟังเลยแหมไอ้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 ถามไปไหนวะ
ตกใจเพื่อน
มึงสีที่เล็กรูปร่างกูเลยสีแล้ว
เออตกตก
บ้าไหม ตั้งสตินี่ไม่ต้องกลัวมัน ไม่ต้องกลัวเออ
ใครที่นี่
ข้าเอง
ข้าว
แปลกๆอะลุง
ไม่เยอะ
มึงเป็นอะไรเนี่ย
กูอยากจะโดดน้ำตายมาก
มึงทำไมเนี่ย
ไอ้แข็งแข็งที่ราชรถข้าพเจ้าเอง
ข้าพเจ้าเอง
มึงจะมามีผัวหรือมามีเมีย เออ
ใครที่นี่
ข้าพเจ้าเองเยี่ยม
แข็งไหมเพื่อน
เดี๋ยวนี้
แข็งแล้วแข็งแล้วแข็งแล้ว
เอาแข็งไหมล่ะ
ฮะ
เอาแข็งไหม
พอแค่นี้แหละ
ไม่
แข็งมากไปเดินไม่ได้
นี่เนาะ มีหลักฐานไหมเดี๋ยวนี้พวกน่ะแปลกมงกุฎมันเยอะหลอ
เนี่ย
ใช่
กลวง
หลักฐานเลยนะ
ไม่มีหลักฐานแล้วไม่มาหรอกไอ้หนู
ไม่
นี่หลักฐาน
แน่ใจ
เดี๋ยวถีบเลยไม่แน่ใจจะให้ทำไม จะมาย้ำอ่านซะ
อ่ะไอ้หนูอ่าน
อ้าว ลุง
อ่ะ
ลุงยศใหญ่โตอ่านนี่จะได้ดูน่าเชื่อถือ
เอาถีบถีบไอ้แบงค์ทีวะ
ทำไมอ่ะ
รู้เปล่าไอ้ชนอ่านสื่อไม่ออก
อ่านออกแต่มันแก่ตาไม่ดี
เมียมึงเขียนชื่อไม่ถูกเลย
เขียนไงอ่ะ
อ้าวเมียมชื่อแบม
ใช่
เขียนเอ
อ๋อก็ใครไม่รู้แล้วก็เขียนเลยโมมาใส่เอเก
เออไปเขียนเอากิ๊กก็
เอาเอา
อย่างน้อยๆก็หมูสำลี
ใครจะไปทำอะไรหมู
เราขอยืนยันว่า ผู้ที่ถือจดหมายฉบับนี้
มึงไม่อ่านข้างบนก่อนเลยแบ๊ เที่ยรวบมาข้างล่าง
เพชรรัตน์สหายรักบัดนี้เราได้ เขียนสุพระราชสารตา มาดูตัว พระคู่มั่น พร้อม กับมหาดเล็กบุญหล่น เราขอยืนยันว่าผู้ที่ถือสารฉบับนี้คือศรีดิเรกตัวจริง ลงนามศรีสวัสดิ์ รู้ตัวจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวมึงจะไปไหนเนี่ย
ของใคร
ของพระองค์ท่านถึงนี่เลย
แล้วมึงเจ้าไปมึงจะไปไหน
เอามาเป็นหลักฐานจะไปทุกเรา
ไม่ต้องกูให้เจ้าเอง
นั่นคือ
นี่รู้ว่าเป็นราชโอรสปีแรกทำไมไม่ทำความเคารพ
เดี๋ยวเขายืนเกะกะเดี๋ยวมัน
เตะลวกเลย
ถีบเปี้ยงเขาให้
พุทธะ
ใจเย็นโอรส
ค่ะ มาทำไม
โอ้ยโอ้
แล้วจะเสด็จเฮ้ย
ทำไม ก็มึงบอกกูไงว่าทวันประตูอะ
เปิดทวารวัง
ฮะ
เปิดทวารวัง
ก็กูจะไปรู้เหรอ
ไม่ใช่เปิดทวารเฉยๆเปิดทวารเฉยๆเดี๋ยวก็เปิดตูกระชิบหาย
มึงบอกกูทวารคือประตู
เออทวารคือประตู
ฮะ
อ่า
เปิดทวารแล้วจะเสด็จ
เออ
อ๋อ
ประตู ประตูนี่เขาเรียกทวาร
เออ
หน้าต่างเขาเรียกบานพระแอ
กูจำได้
ประตูใหญ่เนี่ยเขาว่าทวารใหญ่ประตูเล็กเขาเรียกว่าบานทะโลก
แม่กูลงเหลือไม่ชอบ
เร็วๆเข้ามา
ไม่ใช่นะ
สมอน
นี่
ถีบทำไมเนี่ย
นี่เดี๋ยวพวกมึงคอยดูนะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้เทพกูต้องถีบนะ
ทำไม
เก่งกันแค่พวกมึง
กูกำลังเก่งหลังนะมึงก็บอกให้มาใกล้ๆพวกนั้นก็เพี้ยนขามกัน
สีนี่เล็กสีนี่เล็ก
ขอบคุณแม่นะครับ
โอ้
เอาโอเคว่าทีสมอนมาจากไหนอ่ะ
ชื่นใจถีบแล้วได้แต่
หมอน
เมื่อคืนมานอนตกหมอน
ตังค์
ออกมาคืนนอนตรงหมอนอ๋อ
อยากเห็นหน้าราชบุตรเขยจริงๆเลย
ไปเรา
ตื่นเต้นตื่นเต้นแทนองค์หญิง
เอาไป
ไฟเรียบร้อยมายิบยิบ
เงยหน้า ก็มองเห็น เพชรนาชลา
เอ้าเบรกทำไมอะเบรกทำไม
เดี๋ยวอีกเปรี้ยงเดี๋ยว
ทำไมรอแม่เลยวะ
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ฉาบไปไหนวะ
ทำไม
มึงต้อง สกัดเลือดฉาบมึงเห็นของใครอะมึงเข้าไปอย่างใคร
ก็เพชรลา
มึงรู้ไหมว่าเพชรรา
มึงดูหน้าผากสิ
ทำไม หน้าผากเกี่ยวอะไรกับเพชรรา
นะ โอ้
ไอ้แม่
ธิดาก็ต้องหน้าผากให้กว้าง
หน้าผากกว้างมันมีอาจจะหลอกลวง
รู้ไหม
กูเคยถามเมื่อคืนแล้วเป็นไงโอ้โห
ถวายบังคมเจ้าค่ะ
ยินดีที่ได้เจอ
หม่อมฉันโอรสศรีดิเรก
เฮ้ยเจ้าทำไมไส้ยาวจังวะ มากับมหาดเล็กบุญหล่น หม่อมที่จะมาแต่งงานกับน้องหญิงเพชรลา เป็นคำสั่งของเสด็จพ่อ ศรีสวัสดิ์พระเจ้าค่ะ
เป็นคำสั่งของพระสหายศรีสวัสดิ์
ใช่แล้วเจ้าค่ะ
ให้ศรีดิเรกเดินทางมาแต่งงานกับเพชรรา
แต่เมื่อมาถึงก็ไม่ได้เร่งเร้าหรอกพระเจ้าค่ะ
ทำไมล่ะ
เก็บตัวเก็บตัวรับ
ทำไมอ่ะ
มีธุระเสด็จพ่อนิดหน่อยเสด็จพี่นิดหน่อยพระเจ้าค่ะ
ทำไมว่ายังไง
อยากจะยืมเงินสักหกแสน
เอาไปทำอะไรน่ะ
จะไปขุดบ่อกุ้งพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยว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 โดนก้มบีบกันนะ โอ้โหจะขยืมเงินเจ้าไงเอามา
มากับใครนะ
มากับมหาดเล็กพระเจ้าค่ะ
ขอคุยกับมหาดเล็กหน่อย
เจ้ากินข้าวก็มั่ง
ทำไมนะ
ผอมเท่ากูเลย
ช่วงนี้อดอยาก
มา
นี่มาฝากผมไว้นี่มา ฝากผมนี่
โอ้ ของเมียมึงยังเมน
มหาดเล็กบุญหลง
พระเจ้าค่ะ
จะให้ข้าพเจ้าเชื่อใจและแน่ใจได้เช่นไร ว่าเจ้าทั้งสองนั้นเป็นตัวจริง
หม่อมฉันมีพยานหลักฐานมาพี่ค่ะ
นั่นคือสิ่งใด ถึงเพชรรัตน์สหายรัก วันนี้เราได้ส่งศรีดิเรกมาดูตัวพระองค์พระคู่มั่น พร้อมกับมหาเล็กบุญหล่น เราขอยืนยันว่าผู้ที่ถือสารฉบับนี้คือศรีดิเรกตัวจริง ฝากสหายเพชรรัตน์ดูแลเป็นอย่างดีด้วยจาก ศรีสวัสดิ์
ทำไมรีบเก็บเก็บจังเลยล่ะ
ยังอ่านไม่ทันเรียบร้อยจะรีบไปไหนกันวะ
รู้แล้วว่าใครส่งมา ก็ต้องเก็บเดี๋ยวเผื่อใครไปเที่ยวที่ไหนเดินไหนใครก็ถาม ไม่มีให้เขาก็ต้องเก็บไว้
โอ
เจ้ารวยเนาะ
้ เอาเป็นเจ้ามันก็ต้องอย่างนี้แหละ
เป็นเจ้ามือได้หลายวันเลย
เรามากันสองคนแค่นี้เหรอ
เออ แล้วพระสหาย
เอา สองคนไปเถอะค่ะนี่
เพชรรัตน์ศรีสุรา
เป็น
และ เป็นพระมเหสี
ผัวเมียกัน
อ๋อแล้วก็
แล้วจะว่าไป
หม่อมฉันมากันสองคนพี่ค่ะ
พระสหายศรีสวัสดิ์
เออเสด็จพ่อล่ะ
ทำไมไม่มาด้วยล่ะ
อ๋อเสด็จพ่อศรีสวัสดิ์ไม่อยู่พี่ค่ะ
เอ้าไปไหนอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
ไปอังกฤษ
เอ้าไปทำอะไร
ไปทำไม
ไปเคารพศพอลิซาเบธ
อ๋อไปแล้วก็คงจะกลับมาแล้วเนี่ย
โอ้
ยังไม่กลับ
ไปไหนอีกอ่ะ
เคารพศพอลิซาเบธที่อังกฤษแล้วจะเลยไปอินเดีย
ไปทำอะไร
ไปหาน้องสาว
น้องสาวชื่ออะไรอ่ะ
มีน้องสาว
มีรูปูนา แล้วกลับจากอินเดียจะไปหาพี่สาวที่เมืองจีน
มีพี่สาวอีก
เมืองจีนเออชื่ออะไร
ยองยองฉี่
เนี่ย
และจะไปญี่ปุ่นไปเยี่ยมหลาน
หลานชื่ออะไรเนี่ย
มิชิโกะแบดะ
โอ้โหเยอะอยู่ทั่วหมดเลยเนาะ
คงจะกลับมาแล้ว
ยังไม่กลับ
ยังไม่กลับไปไหนอีก
ไปเวียดนาม
ไปทำอะไร
ไปเยี่ยมหลานสาว
หลานชื่ออะไรอ่ะ
เหงียนดึกดึก
เฮ้ย
กลางวันไม่ได้เหรอท่าน
ฮะ
กลางวันไม่ได้
กลางวันเป็นของมึงไอ้ก๊อต
ไม่น่าถามลง
มึงว่าไอ้แก้วไม่ไหน
แล้วจะได้เสด็จกลับมาเมื่อไหร่กัน
เออคงจะอีกนานเลยครับ
เอาไม่เป็นไรสีสวัสดิ์ไม่อยู่
จะ
แล้ว สีประไพ
ใคร
แม่รักแม่รักสีประไพไง
แม่
เป็นอะไร
เสด็จแม่
อ้าวแม่รักไม่เจอกันเขา
ได้นี่เป็นแม่รักไม่เจอ
สีประไพนี่เป็น
เสด็จแม่สีเอกอะ
สีที่เล็กไง
เออ
ในนั้นมันไม่มีก็ไม่รู้เลย
เฮ้ยยังไงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครไปไหนก็ไม่รู้
แล้วทำไมไม่มาเรา
มานะมันมาจากท่าเรือ
ใครไหนเนี่ย
เรือไผ่
เสด็จแม่สีประไพ
เออเสด็จแม่สีประไพ
ไปไหนซะถึงไม่มา
มาไม่ได้พระเจ้าค่ะ
ทำไม
เกิดอุบัติเหตุเมื่อตอนเช้า
เป็นอะไร
ออกไปนั่งหน้าตำหนักรับอากาศ ก็เผอิญเห็นนางสนมมาถีบจักรยานผ่านไปผ่านมาก็อยากจะถีบจักรยานเป็น
อยากเป็นจักรยานกับเขามั่ง
ก็เลยไปยืมจักรยานนางสนมถีบ คนถีบไม่เป็นน่ะถีบแวะไปวนมาแวะไปวนมาหมาตัดหน้าชนหมาล้มโครม
ชนหมา
ล้มไปทั้งคนทั้งรถแล้วล้มคล่อมรถด้วยอานกระเด็นไปที่อื่นเหลือแต่แกนอาน แต่นี้ ติดอยู่นานกว่าจะดึงออก
อะไรอ่ะ อะไร
ติดแกนอาน แล้วพอหลุดออกมานางสนมก็รีบอุ้มไปโรงพยาบาลก็เกิดอุบัติเหตุอีกหมอใหญ่ไม่อยู่อยู่แต่หมอเล็กก็ช่วยกันเย็บเย็บแผลเย็บแผล ไฟก่อนจะเย็บแผลไฟดับอีก
ไฟดับอีก
ไฟดับหมอก็เย็บตรงแล้วพรวนพรวนพรวนพอไฟติดมาร้องโอ้ยเต็มแม่ร้องเต็มโรงพยาบาล
เป็นอะไร
หมอเย็บแผลผิด
ไปเย็บแผลไหนเข้าอ่ะ
เย็บแผลเก้า
ตรงไหนอ่ะ
เนี่ย
อยากรู้อ่ะ
กูก็ไม่เห็นแต่ตอนนี้องค์หญิงต้องเจาะข้างเยี่ยว เยี่ยวโดยตรงไม่ได้
ไม่เป็นไรเมื่อยังไม่สะดวกมาก็ไม่เป็นไรนะค่อยวันหลังค่อยเสด็จมาพบกันก็แล้วกัน
อีกสองวันตัดใหม่เลยล่ะ
หายแล้วเหรอ เพราะฉะนั้นศรีวิเรศ อยากให้ทำความรู้จักกับเพชรราเข้าไว้ อนาคตเนื้อคู่ที่จะต้องอภิเษกสมรสกันประทับอยู่ด้านนี้
ดีเป็นปกดาวเป็น
เหมือนความ
ตะลึงจ้อง นั่งมองหน้า โอ้ แม่ตาแสนคม ดูแม่ฉันสวย เหมาะสม จนทำให้ผม พลั้งเพลอ
มองสีดิเลก คนรัก เราหมาย สมัคร ยึดมั่น ไม่ได้ พบหน้า นานแสนนานแต่ก็รำพัน รำพัน
ทำเหมือนอาหาร จานโปรด ใครเห็นก็คงโดดเข้ากิน อาหารดี มีวิตามิน เธอน่า กิน เสมอ น่ากินไม่เบื่อ เหมือนเนื้อสเต็ก สวยจริงแม่นางเอกอินเตอร์
ช่างเหมาะเจาะกันเหลือเกิน ถ้าเช่นนั้น จะไม่ให้เสียเวลา จัดพิธีพิเศษสมรสเสียเดี๋ยวนี้เลย
ขอได้ชาสัมพันธ์ในตัว คงไม่สมควรแน่พระพุทธเจ้าค่ะ
ทำไมล่ะ
เนื่องจากว่าในขณะนี้การพิเศษสมรส บิดามารดาของราชบุตรเขยไม่มาด้วยแขกเล่านางต่างภาษารู้เข้าเขาจะหาว่า ยาเพียรน่าจะเบาดูถูกเอามาพระเจ้าค่ะ
แม่
เสียหน้าหมด
จะมาได้ยังไงพ่อไปอังกฤษแม่ลงอยู่โรงพยาบาลแล้วจะมาไงแต่งเหอะ
ไม่แต่งรอก่อนได้ยืดเวลาได้พระเจ้าค่ะมันไม่สมควรดอกพระเจ้าค่ะ
โอ้ กูช่วยไม่ได้นะจะให้มึงเป็นสักหน่อยก็ผมไม่เป็นนี่แล้ว
ท่านพญาเพชรดำก็พูดถูก
พระเจ้า
ข้าพเจ้าเห็นด้วยในข้อนี้เพราะฉะนั้นประวิงเวลายืดเวลาอีกเพียงสักสามเดือน
ฮะ
ครบกำหนด ทำไมเล่า
สามเดือนไม่มีงานเลยอ่ะ จะอยู่กันไงวะ
เขาสมมติเอาในเรื่อง
โอ้เอา
ยืดเวลาไปอีกสามเดือนครบกำหนดเมื่อยามใด เราจะตัดตั้งโรงพิธีอุปเสกสมรสให้ระหว่างศรีดิเรกกับเพชรรา
นั่นในระหว่างสามเดือนหน้าผมชั้นอาสาเป็นมกุเทศนางราชบุตรเขยเยี่ยมชมเมืองเองพระเจ้าค่ะ
ไม่สมควรหรอกจ้ะ หน้าที่นี้ขอให้เป็นหน้าที่ของหญิงเอง จะได้ใช้เวลานี้ศึกษาดูใจกับเสด็จพี่ศรีดิเรกด้วยขอบใจสำหรับความหวังดีของท่านทั้งสอง
ดีมากพี่น้องขาดเหลือขาดตกบกพร่องอะไรบอกเพชรราเลยให้เพชรราจัดการให้
ได้พี่เจ้าค่ะ
พระข้อข้าก่อน
ทูลเชิญพุทธิชม
อยากได้อะไรบอกเจ๊ เดี๋ยวเจ๊จัดให้
จ้า ไม่อยากได้เจ๊
ตาขาดก็จะ กูเนี่ย
เป็นไงลูก
แม่ไม่ขาด
จำไว้
อะไร
เวลาแต่งงาน ก็ขอให้มีอาการครบสามสิบสองก็แล้วกัน อย่าไปเสียอะไรเท่าไหร่มันจะแต่งไม่ได้
อะไร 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 อะไรครบอะไรร่วงเหี้ยอะไร
ช่างสวยจริงดวงใจ
มึงระวังไอ้สองคนลุงหลานให้ดี
เมื่อรู้จัก รักเขาแล้ว แม่แก้วตา
เอออย่าคิดมากอย่าคิดมากเรามาชั่วครู่ชั่วยาม